สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้ผม แวะมาละหมาดที่ มัสมัสยิดบ้านบนนะ ก็ อยากจะบันทึก ภาพมัสยิดให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพราะว่ามัสยิดนี้เป็นมัสยิดที่ ค่อนข้างจะมีความ เก่าแก่นะ นี่ดูมนะข้ออาสั้นนะ ตรงนี้ก็ บริเวณด้านในนะมี อืมนะ เดี๋ยวผมพาลังกลับมาดูนะ ด้านนี้มันจะเป็นตัวอาคารที่เขาทำไม้นะ อาคารนี้ทำไมนี่ก็จะใช้ น่าจะใช้ละหมาดวันศุกร์ตามเจอพี่น้องที่นี่นะเยอะนะด้านหลังนะ เพราะว่าน่าจะคนเป็นเป็นร้อยเป็นช่วงร่องร้อยนะได้ อาจจะมากกว่าด้วยนะ แล้วก็ นี่คือนี่คือตัวอาคารหลังเก่าที่ใช้ละหมาดปกติประจำวันนะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเก่าแก่นะเดี๋ยวผมพาไปดูในแป๊บนะแต่คงคง ก็ไม่ไม่พูดดังนะเพราะเขาละหมาดกันนะ นะนะนะ ผมอยากให้ดูนะผมมันเขาค่อนข้างสวยนะ อันนี้เป็นเป็นท้องท่านเด่นนะในในปีนี้ เราก็เข้าละหมาดละหมาดสุนัตกันนะ
สวัสดีครับ
มุสลิมครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่โคโมครับ
ฮะ
โคโมครับ
ผมเมา
กับโคโมครับวันนี้ละหมาดเสร็จแล้วก็เลยมันติดเข้าไว้เพื่อปวนในแรกบางกว่าที่นี่ค่อนข้างจะเก่าแก่
อ๋อ ครับ ครับ ไปนี่นะ ไปทำนี่นะ มัดมัดมัด มากัน เออ
คนล้อคนล้อ
โอเค
ได้เลยได้เลยละหมาดเร็ว เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวไว้เล่นนะ ให้ดูด้านในนะ อันนี้สวยนะที่นี่มัสยิดเขา ค่อนข้างจะตกแต่งสวยนะ ละหมาดจะมาก็เปิดแอร์เลยนะที่นี่ค่อนข้างจะเย็นสบาย ให้เพื่อนๆดูนะ ก็ละเอียดนะ ครับ มัสยิดค่อนข้างจะสวยนะที่นี่นะสะอาดด้วยนะ นี่เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะ ครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก่อนนะครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์